ตอนที่ 10 เข้าร่วมงานแต่งงานวิลล่าในเขตผ่านหลงวานนั้นไม่ใช่ที่อยู่อาศัยธรรมดาหากเปรียบเมืองหงเฉิงเป็นเหมือนผืนแผ่นดินอันกว้างใหญ่ที่นี่ก็คือยอดภูเขาที่งดงามที่สุดทั้งภูมิทัศน์อากาศและผู้คนต่างก็เป็นระดับคัดสรรมาแล้วทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นเศรษฐีพันล้านหรือชนชั้นสูงจากตระกูลทรงอิทธิพลต่างก็พากันเลือกที่นี่เป็นสถานที่พักผ่อนเพราะความเงียบสงบและสภาพแวดล้อมอันดีเยี่ยมสำหรับชาวบ้านธรรมดาแค่ค่าส่วนกลางก็แทบจะจ่ายไม่ไหว อย่าว่าแต่คิดจะอยู่เลยเมื่อเฉินผิงเห็นกุญแจบ้านในมือเขาถึงกับรีบยื่นคืนทันทีประธานซู บ้านหลังนี้มันมากเกินไปจริงๆผมรับไว้ไม่ได้ ซูเหวินจงกลับเพียงยิ้มบางๆคุณเฉินอย่าได้ปฏิเสธเลย หรือคุณคิดว่าชีวิตผมมีค่าน้อยกว่าบ้านหนึ่งหลังหรือครับเพียงแค่ประโยคเดียวเฉินผิงก็ไม่อาจเอ่ยปฏิเสธต่อได้อีกเขารับกุญแจไว้อย่างเงียบงันแต่ซูเหวินจงยังไม่หยุดเพียงเท่านั้น เขาหยิบบัตรธนาคารออกมาอีกใบแล้วยื่นให้ในนี้มีอยู่10 ล้านครับถือเป็นค่าใช้จ่ายเบื้องต้นในการดูแลสุขภาพของผอม.เฉินผิงอึ้งไปชั่วขณะก่อนจะรับไว้เงียบๆเพราะรู้ว่าเขาคงปฏิเสธไปก็ไร้ผลทันใดนั้นเองเสียงเอะอะโวยวายก็ดังขึ้นมาจากชั้นล่างของโรงแรมรบกวนความสงบของห้อง VIP อย่างชัดเจน เฉินผิงขมวดคิ้วเล็กน้อยซูเหวินจงจึงรีบเรียกผู้จัดการโรงแรมเข้ามาเกิดอะไรขึ้นข้างล่างนะ ประธานซูครับวันนี้ชั้นสองมีงานแต่งของคุณชายเซียวจากตระกูลเซียวเสียงเลยค่อนข้างดังครับเมื่อได้ยินว่าเป็นงานแต่งซูเหวินจงก็พยักหน้ารับเข้าใจในเมื่อทำธุรกิจบริการจะให้ทุกอย่างเงียบสงบไร้เสียงย่อมเป็นไปไม่ได้ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวก่อนนะครับ เฉินผิงกล่าวลาก่อนจะเดินออกจากห้อง VIP แต่เมื่อเขาเดินลงมายังชั้นล่างสิ่งที่พบทำให้เขาชะงักไปเล็กน้อย เซียวเหลยเดินเคียงมากับหญิงสาวในชุดเจ้าสาวที่ดูสวยงามดุจนางฟ้าเกิ่งซานซานอดีตแฟนของเขา ทันทีที่เห็นเฉินผิงสีหน้าของเซียวเหลยก็แปรเปลี่ยนไปเล็กน้อยก่อนจะแค่นหัวเราะเยาะโอ้โห เฉินผิงไม่นึกว่าแกจะกล้ามางานแต่งของเราจริงๆคิดจะมากินฟรีดื่มฟรีละสิ เฉินผิงไม่ได้ตอบอะไรเพียงแค่หันสายตามองเขาอย่างเย็นชาแล้วหมุนตัวเตรียมเดินจากไปอย่าเพิ่งไป เซียวเหลยรีบขวางหน้าไว้ดูเจ้าสาวของฉันดีๆก่อนสิแฟนเก่าแกนะตอนนี้สวยขึ้นมากเลยใช่ไหม ไม่มีอะไรจะพูดกับเธอหน่อยหรือด้านเกิ่งซานซานที่อยู่ในอ้อมแขนของเซียวเหลยก็ไม่ได้แสดงความรู้สึกใดเธอไม่แม้แต่จะหันมามองเขาเลยด้วยซ้ำพี่เหลยคะอย่าไปสนใจเขาเลยเดี๋ยวจะพลาดฤกษ์ ซานซานเอ่ยด้วยเสียงหวานอย่าไปสนใจหมาวัดแบบมันเลยเดี๋ยวฉันจัดการเอง เสียงแหลมของเจย่าเหมยลี่มารดาของซานซานดังขึ้นก่อนจะหันมาแขวะใส่เฉินผิงเต็มแรง แกนี่หน้าด้านไม่รู้จบ ตามมาถึงโรงแรมเลยเหรอ หัดส่องกระจกดูเงาตัวเองบ้างนะ ลูกสาวฉันไม่มีทางลดตัวไปสนใจคนอย่างกรอก คำพูดของนางเฉียบคมและจงใจบั่นทอนศักดิ์ศรีของเขา แขกที่อยู่ใกล้ๆต่างก็พากันหัวเราะซุบซิบเฉินผิงในสายตาของทุกคน กลายเป็นเพียงตัวตลกที่น่าสมเพชแต่เขากลับเพียงยืนเฉย ดวงตานิ่งสงบ สักวันหนึ่ง พวกแกจะต้องคุกเข่าขอร้องฉัน เฉินผิงกล่าวเสียงเรียบก่อนจะผลักเซียวเหลยออกแล้วเดินออกไป รั้งมันไว้ เซียวเหลยตวาดขึ้นทันที ในเมื่อแกมาแล้วก็ต้องอยู่ให้เห็นกับตาว่าแฟนเก่าแต่งงานกับฉันยังไง กลุ่มชายหัวล้านที่อยู่ด้านข้างรีบเข้ามาขวางเฉินผิงไว้ พวกเขาเคยพลาดท่าให้เฉินผิงมาก่อน ครั้งนี้จึงรอโอกาสแก้มืออยู่แล้ว เฉินผิงหันไปมองเซียวเหลยด้วยแววตาเรียบนิ่ง นายแน่ใจนะ ว่าอยากให้ฉันอยู่ในงานแต่งของนาย เซียวเหลยหัวเราะ แน่ใจสิ ฉันอยากให้แกเจ็บปวดให้มากที่สุด ถ้าอย่างนั้นก็อย่าเสียใจทีหลังแล้วกัน เฉินผิงกล่าวเรียบๆแล้วหมุนตัวขึ้นไปยังชั้นสองภายในห้องจัดเลี้ยงนั้นหรูหราโออาโต๊ะกลมกว่า100โต๊ะวางเรียงกันอย่างเป็นระเบียบ แขกเหรื่อล้วนแต่เป็นคนใหญ่คนโตในหงเฉิงเมื่อเฉินผิงเดินเข้าไป ทุกสายตาก็หันมามองอย่างแปลกใจชายหนุ่มในเสื้อผ้าเรียบง่าย หน้าตาธรรมดาแต่กลับเดินเข้ามาในงานแต่งของตระกูลเซียว แขกบางคนเริ่มซุบซิบบ้างเย้ยหยันบ้างแสดงสีหน้ารังเกียจแต่บางส่วนก็รู้สึกเห็นใจเฉินผิงไม่ได้สนใจสายตาเหล่านั้น เขาเดินไปนั่งมุมเงียบๆของห้องแล้วค่อยๆหยิบผลไม้แห้งขึ้นมากินอย่างสงบกลุ่มชายหัวล้านยืนปักหลักด้านหลังเขาอย่างแน่นหนา ราวกับนักโทษต้องคดีร้ายแรงแล้วก็มีเสียงดังขึ้นอีกครั้ง โอ้ย นี่เฉินผิงไม่ใช่เหรอออกจากคุกมาเมื่อไหร่น่ะ หญิงสาวหน้าตาจัดจ้านแต่งตัวฉูดฉาดเดินย่างกรายเข้ามาหาพร้อมชายหนุ่มอีกคนเคียงข้างคำพูดของเธอดังชัดเจน จนแขกโต๊ะรอบๆพากันหันมามอง เดิมทีพวกเขาแค่คิดว่าเฉินผิงเป็นแฟนเก่าที่มาดูใจแฟนเป็นครั้งสุดท้าย แต่พอได้ยินว่าเขาเคยติดคุกมาก่อน ความสนใจก็เปลี่ยนเป็นความดูแคลนทันที